สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่วัดคงคานะ มากฐิน นี่จอดรถไว้ตรงนี้ เดี๋ยวไปทำบุญกันค่ะ ไปดูบรรยากาศโดยรอบ
ทุกท่านด้วยความเคารพครับเอามาเลยนะศึกษาเอามอบด้วยวัด ในเขาตะเกียบนะครับ
อันนี้เดินเข้าไปในวัดกันค่ะ
ที่ประจวบกันจัดนะเหมือนกันจัด
มาคุมเองเลยนะครับนี่ และคณะนักเรียนนะครับป ห้า
เรามาทำบุญติดกฐิน
ทานอาหารทานอาหารคาวเสร็จแล้วก็เชิญแลกของหวานทางด้านนี้เลยนะครับทางด้านก็มีจุดเด่นนะครับที่ท็อปและ
ดูกันว่ามีโรงทานอะไรกันบ้าง ผัดไทยนะ แต่ยังไม่เสร็จ เรามารอเอาข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ ขนมชั้นน่ากินมากๆเลย แต่ก็ยังไม่ได้แจกนะ ก็ลองเอาข้าวเกรียบปากหม้อร้อนๆ อร่อย กินไปอันเดียวเอง น่ากินมากเลยทุกคน อันนี้โรงทานโดยรอบนะเพื่อนๆ เราก็เดินหาของกิน ข้าวเกรียบปากหม้อแป้งเหนียวมากอร่อย อันนี้พี่ที่ไปทำบุญที่วัดแขกนวราตรีก็มา กฐินวัดคงคาเหมือนกัน
ของวัดเขาตะเกียบก็เราไม่ใช่องค์จักรเราเรียกว่าอินเทอร์รุ่นไทยมากนะครับที่เป็น
แบงค์หนึ่งพันบาทรุ่นใหม่นะครับ อ่าเป็นรุ่นแรกนะครับแบงค์หนึ่งพันรุ่นแรกนะครับการนะครับในกองกฐินวัดคงคาแห่งนี้นะครับ ท่านใดที่จะประมูลก็เรียนเชิญนะครับที่โต๊ะกรรมการนะครับ ครับ
กล้วยทอดอร่อยอร่อยค่ะ
หนึ่งพันบาทนะครับตอนนี้เป็นเชิญนะครับที่โต๊ะกรรมการได้เลยนะครับมาแลกแบงค์ย่อยกันทางด้านนี้เลยนะครับ
ครับ ครับนั้นทำจะหมดแล้วนะครับเมื่อกี้คุณที่บอกว่าสามร้อยว่าทำไมนะทำตะปูสามร้อยขึ้นออเดอร์ไปเขาเรียกว่าออเดอร์นะครับเลยสามใบเองจ้ะนะสามใบเองนะครับก็เรียนเชิญจ้ะครับสำหรับ กฐินนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบหกหนึ่งกองจ้ะครับตรงนี้ก็รับได้จ้ะเอออยากจะได้ท่านใดน้องประกาศรถเจ็ดเอาพี่มาเลยจ้ะขอบคุณบริษัทรุ่งเรืองร่ำรวยจ้ะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวประธานของมาแล้วเนาะพี่รับอย่างหนึ่งอย่างใดจ้ะจะเป็นภาพจะเป็นหลวงพ่อทวด เนี่ย ได้แม้แต่ตุคามอันนี้ภาพเอาแหวนของท่านพ่อสมเด็จก็ได้จ้ะขอขอบคุณบริษัทเทวดาคุ้มครองจากรุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็เชิญจ้ะนะเอาพี่มาแล้วกันหนึ่งร้อยบาทจ้ะประกาศถึงจะลงเป็นนี้มาการฟ้าแล้วจ้ะเอาเชิญเชิญจ้ะพี่จ๋า ครับ แล้วก็เรียนเชิญจ้ะ ครับจะเป็นภาพก็ได้นะครับจะเป็นภาพก็เหลือเป็นภาพนะครับเอาไปดูตัวอยู่เลยนะครับ ถึงไม่เพื่อนนะครับ มีได้เลยจ้ะนะเลย ดูโอ้ยนะ หัวเปล่านะครับเงินต้นนะครับขอรับมาใส่ถุงน้ำด้วยนะครับ
อันนี้รอบๆนะทุกคน
นะครับขอที่เสียนะครับถ้าโดน
เราเดินหาของกินสักพักหนึ่งอะ
ตามนะครับ
ไม่ได้กินทุกร้านนะ
แล้ว ทำงานได้
เอาที่แบบอยากกินแล้วก็อิ่มก็กลับบ้านละ ไอติมอร่อยมากนะตะกี้อะ ร้านค้าเยอะมากเลย เราก็ยังดูไม่ออกเลยว่าอะไรบ้าง
ขอเป็น
ของกินเพียบเลย
สามนะครับเป็นที่ครับ นะครับ แล้วก็ทำไปก่อนนะครับ ที่เป็นที่ท่านทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้เลยนะครับทางอื่นนะครับ มีข้าวสารนะครับมาแจกนะครับทุกท่านนะครับ ท่านที่ยังเดินที่ตรงนี้ก็เรียนเชิญนะครับมารับข้าวสารนะครับที่มาใหม่ก็ต้องที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ท่านที่รับของถึงไปนะเอามายกตู้ในด้านนี้เลยนะครับ มีอะไรที่ท่านที่ต้องการไปคนเดินมาก็ไปเชิญนะครับ
เราก็เดินดูไปเรื่อยๆมีก๋วยเตี๋ยวหมู ส้มตำ
ในคณะกรรมการทางด้านนี้นะครับ
หอยทอดอส่วนเยอะมาก
เข้าทางด้านนี้นะครับท่านที่ มีซองกฐินก็มาเชิญนะครับ กฐินของวัดคงคา
มีคนต่อคิวเอาส้มตำกันค่ะ
วันนี้พระบาทร่วมบุญนะครับก็หนึ่งร้อยบาทก็จะได้รับเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับเป็น ภาพสามมิติ อันนี้นะครับเป็นภาพสามมิตินะครับ ใครที่ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับมันไม่ใช่เป็นของแถมนะครับมันเป็นน้ำใจจาก ทีมงานวัดคงคานะครับ
คนมาร่วมบุญที่กฐินวัดคงคาเยอะมาก
ที่ตั้งใจทำบุญนะครับ
เห็นแล้วดีใจแทนเจ้าอาวาสค่ะ
ครับวัตถุมงคลไปนะครับเกียรติอาจารย์นะครับ สามมิตินะครับสำหรับทำบุญ ได้นี้นะแล้วผู้ชายวันนี้ก็เอาเอาพ่อปลามาด้วย ท่านที่จะแลกแลกสตางค์นะครับมาทำบุญนะครับมานี่ครับมีเป็นย่อยท่านได้แลกนะครับ
เราทำบุญกฐินไปได้ท่านท้าวจตุคามรามเทพเป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
มาแลกสตางค์นะครับทำบุญนะครับ ท่านที่รับซองกฐินไปจากวัดคงคานะครับก็เอาซองมาที่คณะกรรมการทางด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับ
อันนี้เรามารอเอาขนมปังนึ่งไปกินสักชิ้นหนึ่ง ขอบคุณทุกคนสำหรับการกดติดตาม การกดไลค์ การคอมเมนต์อะไรต่างๆแล้วแต่นะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ
นะครับ